ถัดไปข้อที่ สิบเก้า นะครับ ข้อที่ สิบเก้า ลักษณะการทำของเรามันคือการแก้สมการใช่ไหมการแก้สมการเลขยกกำลัง ดังนั้น ข้อนี้วิธีการทำเราทำยังไงนะครับ วิธีการทำของเราเราก็ตั้งสมการมาเลย เจ็ด ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลบด้วย หนึ่ง เท่ากับ สาม ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลบด้วย หนึ่ง ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บยกกำลังติดลบทำไงนะครับ ก็ตบลงไปข้างล่างก็จะเป็น เจ็ด ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วยตัวของ สาม ยกกำลัง ส่วนด้วยตัวของ เจ็ด ยกกำลังหนึ่งนะครับเนาะขอโทษขอโพยด้วยนะครับ เจ็ด ยกกำลังหนึ่งตัวถัดไปก็ สาม ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วยตัวของ สาม นั่นเองนะครับ ใครจะแตกเป็น เจ็ด ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ คูณกับ เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยตบลง แต่นี้พี่ตบลงเลยนะครับ ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าเขาต้องการหาค่า x ใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีในการแก้สมการที่เป็นอยู่ในรูปแบบของเลขยกกำลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าฐานไม่เท่ากัน ต้องทำให้ฐานให้เท่ากันก่อน น้องถึงจะไปเทียบตัวของ เลขชี้กำลังที่อยู่ข้างบนได้ที่มันติดตัวแปรนะครับ ดังนั้นวิธีการทำของเราทำไง เราก็จับตัวแปร x มาอยู่กับตัวแปร x ด้วยการที่ย้ายข้าง สาม ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลงมาหาร แล้วก็ เจ็ด ตบขึ้นไปคูณได้ เจ็ด ส่วนด้วย สาม คราวนี้ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ตบออกไปข้างนอกได้ได้ เจ็ด ส่วน สาม ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ได้ เจ็ด ส่วน สาม ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บฐานเท่ากันยังฐานเท่ากันแล้วคือ เจ็ด ส่วน สาม นะครับ ดังนั้นตัวนี้มันไม่มีเลขชี้กำลังข้างนอกมันก็คือกำลัง หนึ่ง พอฐานเท่ากันปุ๊บตัดเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง ซึ่ง สาม เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ แก้สมการออกมาคือ x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สาม นั่นเองนะครับ พอน้องได้ค่า x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สาม มันยังไม่ตอบนะครับ หยุดก่อนนะ ใครที่แบบมือสั่นนะครับ อยากตอบ เห็นคำตอบแล้วอยากตอบเหลือเกินนะครับเนาะ หยุดใจเย็นก่อนนะ ข้อนี้เขาไม่ได้ถามหาค่า x แต่เขาถามหา สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วยหนึ่ง ดังนั้นน้องก็แทนค่า x เข้าไปมันคือ สาม คูณกับ หนึ่ง ส่วน สาม ยกกำลังสองลบด้วย หนึ่ง ตัวนี้แตกกระจายยกกำลังออกมานะครับ ระวังดีๆนะ เพราะหลายคนจะเอา สาม ไปตัดกับ สาม นี่เลยพี่เห็นหลายคนละนะครับ น้องจะได้ หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์นะครับเนาะเยี่ยมนะครับ very good นะ มีคำตอบด้วยนะ ระวังดีๆนะครับ ดังนั้นข้อนี้วิธีการทำเราก็ทำโดยการที่จับ สาม กระจาย หนึ่ง ส่วน สาม ก่อนก็ได้นะใครไม่ชัวร์นะครับว่า หนึ่ง ส่วน สามกำลังสองได้ หนึ่ง ส่วน เก้า นะ ก็กระจาย หนึ่ง ส่วน สาม ออกมา สอง ตัวก่อนก็ได้นะ ลบด้วยอะไร ลบด้วย หนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ สาม ตัดกับ สาม ก็จะได้มาเป็น หนึ่ง หนึ่ง คูณ หนึ่ง ส่วน สาม ได้ หนึ่ง ส่วน สาม ลบด้วย หนึ่ง ปรับเศษปรับส่วนให้เท่ากันตอบลบ สอง ส่วน สาม นั่นเองนะครับ พอตอบลบ สอง ส่วน สาม ตอบข้อ สาม นั่นเองนะครับ ปิ๊งปองปิ๊งปองเนาะข้อที่ สิบเก้า นะครับ ประมาณนี้นะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เย้ยถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ